สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข นะ สวด <laughs> สวัสดีนะครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก หรือดูดวงดาวไปวันๆ ประจำในวันอังคารที่ 24 กันยายน 2567 นะครับ แรม 7 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรง วันนี้สามารถ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่สามารถพยัคฆ์อรุณนะ <laughs> ทุกคน ดีถีพิฆาตนะ วันนี้ให้เลิกไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคลในทุกสถานนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็ดูเนี่ย นะ เลิกพาคลอดอยู่ดีมาบอก อีก2 วันจะคลอดแล้วก็3 วันได้ไหมคะแล้วดูเผื่อไป <laughs> เผื่อดูว่าจะไปได้ยังไงเรา จันก็อุบาท นะ <laughs> คลอดเถอะ <laughs> มา เราก็แบบ นี่นะ อันนี้ ก็วันนี้ห้ามทำการมงคลพูดถึงในเรื่องของความฝันนะ ฝันแรม7 ค่ำความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนายโดยรวดเร็ว นะครับก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จนะ วันอังคารนะครับเทพเจ้าแห่งสงคราม ดาวอังคารเนี่ยมีกำลังเท่ากับ8เป็นบาปพระเคราะห์ นะคุณไม่ต้องซีเรียสนะถ้าดวงชะตาคุณเนี่ย ไปอยู่ในภพภูมิที่ไหนเนี่ยนะไม่ว่าเป็นอาทิตย์จันทร์อังคารพุธแล้วแต่นะตามกำลังของดาวเขาเรียกว่าดาวเสวยอายุ บางคนอาจจะไม่รู้นะบางคนเอ้ยดาวจรไปนะมันไม่ใช่ แต่ว่าของอาจารย์ใช้ความสำคัญดาวเสวยอายุมากที่สุดไอ้จรสนจรช่างมัน จะช่างกิโลก็แล้วแต่นะ แต่ชีวิตคนเรามันก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอ่ะเปรียบเสมือนต้นไม้ นะครับไอ้กิ่งก้านใบในดาวจรเนี่ยมันก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยดาวจรนะ มันก็เปรียบเสมือนกิ่งก้านใบ นะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ฐานรากต้องมั่นคง นะก็คือรากเนี่ยพื้นดินเนี่ยคุณต้องมั่นคงนะ แต่ถ้าดวงชะตาคุณฐานรากไม่มั่นคงดาวจรคุณดี มันก็ <laughs> จะทำให้คุณเนี่ยเหมือนหอคอยอ่ะเอียงอ่ะนะ อันนี้มาพูดถึงดวงทางขวามือนะครับโป๊ยหยี่ซีเถียวนะ เป็นทองซิงวันซิงเบ้านะครับเป็นธาตุทองอยู่นะ เป็นวันของกระต่ายนะครับนะกระต่ายมีความสุขร่าเริงแจ่มใส <laughs> มีกำลังเป็นอย่างดี นะครับ แล้วก็ CMC ก็คือเลข24นะครับนะ กินก่อน เดี๋ยวมันจะหายร้อนนะ <laughs> โอ้ เนี่ยนะ ต่อมานะครับจะมาพูดถึง ความฝันบอกไปยัง น่าจะบอกแล้วมั้งฝันนะแรม7ค่ำมั้ง <laughs> ความฝันก็เป็นจริงนะครับ มาพูดถึงเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันอังคาร มีทุกข์มากสาหัวใหม่ในวันอังคารชนะศัตรู ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารพัดภาคที่อยู่ในดวงชะตานะครับ นะ โอเคนะครับท่านใดสนใจดูดวงชะตาดูฤกษ์ทำการมงคลดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล นะดูฤกษ์ผ่าข้อดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ นะหลายคนที่มาดูดวงชะตา ต่างๆปรึกษาเนี่ย <coughs> ร้อยทั้งร้อยนะ เขา ขอเรื่องเงินอย่างเดียว ก็เงินเท่านั้นนะ <laughs> สภาพเศรษฐกิจใช่ไหม คือถ้าเทียบกับต้มยำกุ้ง สมัยที่จานเจ๊งนะ <laughs> ยุคนี้เนี่ย มาก เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยค่าเงินเนี่ยมันยังโอเคนะ มีเงิน100ซื้อกับข้าวได้หลายอย่าง มี300ซื้อกับข้าวได้หลายอย่าง แต่ณตอนนี้เนี่ยโหอาจารย์สงสารมากเลยมันเทียบกันไม่ได้เลย ยุคนี้สมัยนี้เด็กยุคนี้สมัยนี้เหนื่อยมาก เหนื่อยแล้วค่าครองชีพยังไม่พอจะยาไส้ มันจะเหนื่อยมากสักขนาดไหน มันก็ต้องทำนู่นนี่นั่น นะก็ขอเอาใจช่วยนะเพราะว่ามันเทียบกันไม่ได้เลย ยุคต้มยำกุ้งยังไม่หนักเท่ากับยุคนี้ นะเพราะฉะนั้นต้องเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจ เราก็รู้สภาพจากไหน จากราคาสินค้าที่คุณเคยซื้อคุณก็ต้องคิดประเมินเอ๊ะแต่ก่อน มี100ไปซื้อได้เท่าไหร่ ทีนี้นี่ตอนนี้มี1,000หายแฟบ <laughs> โอ้ยแต่ก่อนนะซื้อผักก็3 กรัม 10ใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ย จานหนึ่ง5 บาท 10 บาท <laughs> อยู่นี้ไม่มีนะโอ้โห มันของราคาแพงไปหมด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะร่ำรวยร่ำรวยประสบความสำเร็จมันก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาฟ้าและฟ้าลิขิตจังหวะและโอกาสของแต่ละคน นะครับก็ขอให้ทำให้เต็มที่ นะขอให้ทุกคนนะครับติดต่อประสานงานต่างๆราบรื่นประสบความสำเร็จ ได้เงินตรงทุกอย่าง ต้นเดือนได้เงินตลอดอย่างมีความสุขนะครับไม่เลื่อนเหมือนกับที่ผ่านมาอีกต่อไป นะครับมันก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวนะ <laughs> เมื่อ เรื่องติดขัดนะ ขอให้ได้เงินตรงนะครับ นะก็อย่าเลื่อนบ่อยนะ <laughs> แหมที่บางทีนะถ้าบางคนนะดีๆถูกอกถูกใจแหมโอนไปแล้วครับ ยิ่งกว่า 5G โอนไปเร็วเลยฟ้าบ นะถ้าถูกใจเอาน้องติ๊บไปด้วยโอ้โห แหมแต่นี่แต่กับเราเนี่ยนะ <laughs> เปรียบเสมือนไม่ใช่ 5G นะ เปรียบเสมือนซัมซุงฮีโร่ นะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมันจะต้องปีนขึ้นหลังคา <laughs> ขึ้นหลังคาสัญญาณไม่ดี <laughs> โอ้ยแหม มุมกลมไม่ไหวอะนะ ให้อาจารย์ตรงๆก็ได้นะสงสารอาจารย์มั้งนะ <laughs> แหม <coughs> โอ้ ไม่ไหวเลยต้องกินร้อนนะเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกตั้งแต่เมื่อเย็นแล้วเฮ้ยปอดเริ่มละคือ กากรู้สึกไม่ดีนะแล้วตื่นเช้ามาโอ้โหเราสภาพหายใจแล้วแบบ มันมีเสมหะเยอะไงแล้วจะเป็นไข้ อือหือ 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 โอ้ happy มีความสุข <laughs> อันนี้นะ มาพูดถึง การเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับสาธุใครจะสิงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ขอให้ทุกคน FC แฟนคลับของมฤคผ่าดาวนะ ติดต่องานทุกอย่างราบรื่นได้เงินตรงปึ้ง ไม่เลื่อนไม่บิดผิวปึ้ง ไม่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกปึ้ง <laughs> ไม่ใช่จะให้ราบรื่นประสบความสำเร็จนะ หลายท่านที่ดูฮวงจุ้ยกับอาจารย์เนี่ยนะและได้รูปเทพเจ้าไฉซิงเอียะไปติด นะตรงตำแหน่งฮกฮุย คุณอย่าประมาทนะ คุณจะต้องสวดมนต์ครับ บทสวดเนี่ยนะคุณเห็นรูปไหม ข้างล่างเนี่ยมันจะมีบทสวดอยู่ โอมชัมพราจาเลนายเยโสหะหรือแม้น้ำเต้าที่เป็นเทพเจ้าไฉสิงเอียะโอมชัมพราจาเลนายเยสาคุณสวดมนต์นี้เรื่อยๆเพราะเทพเจ้าไฉสิงเอียะมาอยู่กับคุณแล้ว นะครับคุณจะต้องปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระตลอดสำคัญเพราะท่านจะมาทุกวันเผลอๆท่านจะทำเงินถุงเงินตกให้กับคุณนะให้คุณมีโชคลาภประสบความสำเร็จ คุณสวดหรือเปล่าครับอาจารย์ถามหน่อยสิคุณสวดไหมที่คุณได้รูปเคารพไปเนี่ยถ้าคุณสวดคุณจะมีโชคลาภถ้าคุณไม่สวดคุณ ก็ไม่มีนะ พยายามสวดนิดนึง นะครับเพราะว่าในรูปเนี่ยมันจะมีอักษรจีนอยู่เนี่ย นะครับเกงเชียไฉซิงเนี่ยอัญเชิญเทพเจ้าไฉซิงเอียะเข้ามาหาเข้าบ้านคุณทุกวันทุกวัน นะครับมันก็เหมือนกับศาลตีจูเอียะคุณเห็นไหม ศาลตีจูเอียะเนี่ยนะครับถ้าคุณไหว้ทุกวันจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาตลอด แต่ถ้าเมื่อยามใดคุณไม่ไหว้ศาลตีจูเอียะเกิน49วัน ศาลตีจูเอียะท่านจะแพ็คกระเป๋ากลับ สำนักงานแล้วนะครับกลับออฟฟิศนะเพราะฉะนั้นต้องไหว้ทุกวันครับแต่อย่าไม่ไหว้เกินเนี่ย49วันนะอันเนี้ยท่านไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็บอกนะครับเพราะฉะนั้นพยายามปฏิบัตินิดนึงอย่างน้อยๆโอมชัมพราจาเรนายสะคุณสวดทุกวันได้ยิ่งดีตลอดสวดในใจ แล้วเงินมันจะมาครับอย่างราบรื่น นะบางคนที่ติดขัดอาจารย์คือคุณสวดหรือเปล่า คาดว่าไม่น่าจะสวดนะ อันนี้ต่อมาเพราะฉะนั้น CMC ได้ใบที่24โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยท่านจะต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับท่านจะรับการอุปถัมภ์ค้ำชูจะมีผู้รักใคร่เอ็นดูเป็นอย่างดี นะครับ แล้วก็พูดถึงสิ่งที่คุณคาดหวังก็อาจจะล่าช้าไปบ้างแต่ก็จะสมหวัง นะครับมาพูดถึงในเรื่องของความรัก นะในช่วงนี้ก็จะมีความสุขสมหวังดีในดวงชะตา <coughs> ต่อมาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้ก็ราบรื่นดี นะครับพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานนะครับจะมีผู้ใหญ่ช่วยแนะนำงานให้คุณนะ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบนะครับก็ถือว่าได้คะแนนที่ดี นะ คะแนนสอบได้คะแนนที่ดีแล้วก็ต่อมา พูดถึงในเรื่องของดวงสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับ ก็มีโอกาสรักษาหายนะโรคที่ควรระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางเพศสัมพันธ์แล้วก็โรคระบบทางย่อยอาหาร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีนะ ออกกำลังกายกินอาหารให้ครบ5หมู่ อบซาวน่า แช่ออนเซ็นเอาให้สบายใจไปเลย ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใด เสร็จแล้ว นะมากินกาแฟ วันนี้กาแฟร้อนนะ <laughs> โอ้ย มา มีปาท่องโก๋ด้วยจิ้มกาแฟโอ้ยเลิศมีความสุขปาท่องโก๋ไม่พอนะมีซาลาเปาด้วยครับ ระหว่างปาท่องโก๋กับซาลาเปารู้ไหมอาจารย์ชอบกินอะไร ซาลาเปาครับ <laughs> ซาลาเปาอ่ะมันแบบอร่อยดีนะ มันก็แล้วแต่นะใครชอบอะไร อันนี้ต่อมา <coughs> มาพูดถึงในเรื่องของดวงตามวันเกิด พูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นนะครับให้เว้นสีเหลืองเหลืองไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีชมพูสีม่วงสีส้มสีดำเป็นต้น สีที่ดีที่สุดเลยในวันนี้นะครับก็คือสี ส้มสีหมากสุก นะครับทิศที่ดีก็คือทิศตะวันตกทิศที่ไม่ดีก็คือทิศตะวันออก นะครับในดวงชะตา <coughs> นะ ต่อมาตัวเลขนำโชคก็จะมีเลข857 857คุณก็ไปเสี่ยงโชคได้ตามสบาย นะครับต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ดวงชะตานะคนเกิดวัน อังคารนะครับเจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในทุกๆด้านนะแม้ตั้งใจสิ่งใดคุณก็ทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จคนวันอังคารเนี่ยเต็มที่ครับทำอะไรเต็มที่ครับแต่บางทีถ้ามัน ทำไม่ได้มักจะเครียดนะ ปวดหัวไมเกรนนะ <laughs> มีปัญหาเหงือกและฟันต้องดูแลสุขภาพหน่อย ต่อมาคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยนะดวงชะตาคุณก็ต้องระวังสุขภาพช่องปากนะครับเหงือกและฟันทางเดินอาหารโรคกระเพาะ ต่อมาคนเกิดวันเสาร์ในเจ้าชะตาจะได้รับการเคารพนับถือได้รับการยกย่องนะครับก็จะมีเกียรติยศชื่อเสียงดี ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีคุณก็จะมีความรู้ความสามารถที่ดีส่งผลให้มีผลประโยชน์ผลกำไรที่ดีในดวงชะตา นะครับต่อมาคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในเรื่องของความคลั่งไคล้ศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย นะก็จะนำพามาซึ่งโชคลาภนะครับมีโอกาสที่เรื่องเงินเรื่องทองที่ดีนะจากอบายมุขนู่นนี่นั่น นะครับประเทศไทยเนี่ย เห็นมีข่าวว่าจะมี อะไรนะคอมมานโดคอมเพล็กเอ๊ะใช่ไหมไม่ใช่ค่ะ อะไรวะคอมเพล็ก คาสิโนใช่ไหม ประเทศไทยเนี่ยนะจมปักมานานแล้ว นะให้ใต้ดินมีเงินหมุนเวียนเยอะแยะ พอจะเอามาเข้าบนดินถูกกฎหมายเอารายได้เข้าประเทศ ก็จะมีคนมาคอยขัดขวางเพราะตัวเองขัดผลประโยชน์ นะมันต้องออกกฎหมายครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนแรกๆอาจารย์ก็ต่อต้านคาสิโนนะ เพราะมันมัวเมาถูกไหม คุณไม่ต้องอะไรหรอก คนมันจะเมามันขึ้นอยู่ที่คนครับ คนจะดีจะชั่วมันก็ขึ้นอยู่ที่คนครับ นะคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แบบอาจารย์เนี่ยก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แต่ติดโกปี <laughs> อย่ามายุ่งนะ <laughs> ติดโกปีไม่พอแล้ว เนี่ยนะ ยังมีความสุขใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคาสิโน ต้องมีได้แล้วครับ นะ รายได้มหาศาลมันก็จะมาจากต่างประเทศด้วย นะครับเรามองตรงนี้แล้วคุณออกกฎหมายตั้งอย่างเข้มงวดเลย นะครับทีนี้แหละประเทศชาติก็จะมีรายได้อย่างมหาศาลมากขึ้น นะครับทำไปเถอะ นะทำได้แต่ออกกฎหมายให้ชัดเจนครับ ว่าอายุเท่าไหร่นู่นนี่นั่น นะและประเทศชาติก็จะเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองเข้ามานะครับใครที่อยู่ใต้ตมอยู่ในกะลาก็เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมันสมองขี้เลื่อยของคุณได้แล้วนะ มันจะต้องเอาอะไรที่ขึ้นมาได้แล้ว นะออกกฎหมายซะคนเรามันจะดีจะชั่วมันอยู่ที่คนเว้ย ไม่อยู่ที่นั่น <laughs> ก็ไปอบรมสั่งสอนซะ มีให้ขึ้นนะบางทีเนี่ยเราต้องคิดหลายๆด้านนะ คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมครับ ไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตน อันนี้ต่อมา <coughs> เนี่ยถึงไหนวะเนี่ย <laughs> มาต่อมาคนเกิดวันศุกร์ใช่ไหมถือว่าเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องการหารายได้เงินทองนู่นนี่นั่น นะครับนะก็อดทนนะครับต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์ เจ้าชะตาจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี นะครับเต็มที่มีปัญหา ต่อมาคนเกิดวันจันทร์ไม่ดีนะครับผู้หญิงหรือผู้ชายให้ระวังการถูกหลอกเชื่อคนง่ายตกน้ำตกท่า นะครับระวัง ต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของตามปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์นะครับ โอ้ยเริ่มเย็นแล้วเว้ย เดี๋ยวไปเติมน้ำร้อนนะ เดี๋ยวต้มใหม่ต้มใหม่ <laughs> ใครรอเลขนำโชควันนี้นะเดี๋ยวทำวันนี้แหละ ดังนั่งตั้งแต่เมื่อคืนมันโอ้โห มันรู้สึกกำเหมาอะนะ แล้วก็หายใจแล้วมันแบบ หายใจไม่ออก อันนี้ <coughs> วันที่ 24 นะจะเสาร์เสียอาทิตย์เสียแต่อาทิตย์เสียถึง 9 โมงนะครับ ถึง 9 โมงนะ แล้วก็จันทร์ทับพฤหัสบดี 11:57 น.มีโอกาสได้พึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารแล้วเสร็จแล้วจันทร์ย้าย 15:06 น.เข้าสู่ราศีเมถุน เล็งชาวลัคนาราศีธนู มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปากแต่จันทร์วันนี้เสียไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับตำแหน่งจันทร์เป็นอุจจาภิมุขมองการไกลคิดล้ำหน้าคนอื่นเสมอ นะ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ปรากฏปฏิทินฤกษ์ยามของจีน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันผ่านศาสตร์จีนมาแล้ว แล้วก็ไหว้พระจันทร์มาแล้ว ต่อมา เดี๋ยวตามโรงเจต่างๆเขาก็เตรียมที่จะ ปล่อยกองทัพผี ไปในสถานที่ต่างๆนะครับเตรียมเข้าสู่เทศกาลกินเจ แล้วก็เข้าสู่เดือน หน้าเนี่ย ตุลาคมเนี่ย นะครับเดี๋ยวว่าลมมันขึ้นเว้ย อันนี้ต่อมา <coughs> วันนี้นะครับตามปฏิทินเนี่ยวันกระต่าย กระต่ายไม่ถูกกับไก่นะ เพราะฉะนั้นไก่จะได้ยินไม่ว่าเสียงใคร ว่าคุณร้องไม่ได้นะวันนี้เก็บไว้ก่อน นะ วันนี้ไม่เหมาะกับการฝังศพหรือจัดงานมงคล นะครับ แล้วก็หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบเตาไฟประตูห้องครัว วันนี้เหมาะกับกิจกรรมรักษาโรคทุบบ้านทุบกำแพงทำสุสานแล้วก็ ผ่าตัด นะครับเพราะฉะนั้นต้องแยกปฏิทินนะ อะไรทำได้ไม่ได้คุณไปเลือกเอาคุณสามารถเลือกได้มันทำได้ นะครับ อันนี้ต่อมาพูดถึงทิศมงคลก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศโชคลาภคือทิศตะวันออก เวลาที่ดีก็คือ ตี 5 ถึง 7 โมง บ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมง 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่มสีเสริมประจำวันก็ขาวเทาทอง สีโชคลาภคือแดงส้มชมพูม่วง นะครับเพราะฉะนั้นตามดวงจีนหลัก5ธาตุ ถ้าคุณรู้5ธาตุอย่างแตกฉาน คุณก็มีชัยไปครึ่งหนึ่งแล้ว เวลาคุณไปดีลติดต่อธุรกิจ อาจารย์ถึงบอกลูกศิษย์แต่ละคนไง เฮ้ยคุณรู้ดวงเขาไหมคุณไปเอาดวงเขามาผูกนู่นนี่นั่น เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ การดูธาตุไม่ใช่ดูที่ปีนะไม่ใช่นะ ดูที่ฐานวันดีถีปีเกียง นะครับดูที่ฐานวันว่าราศีบนเทียงกลางเขาเป็นธาตุอะไรนั่นแหละคือธาตุที่แท้จริงของเขาตามดวงจีน ถ้าคุณรู้เนี่ยคุณมีชัยไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ สำคัญนะแล้วเขาจะไม่เบี้ยวไม่อะไรกับคุณเลยนะตรงไปตรงมานะ แต่ถ้าคุณไปใส่สีซึ่ง นั่นนะ มันก็เขาอาจจะเบี้ยวคุณไง สำคัญคุณต้องรู้ธาตุของเขาคุณชนะแน่นอน อันนี้ต่อมา พูดถึงในเรื่องของ <coughs> ตามราศีจากเริ่มชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณด้านการงานเสาคุณดีครับแต่เสาคุณเสียอยู่ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็ในเรื่องของการเงินการทองคุณอย่าคาดหวังเมษหลายคนติดต่อมาบอกเงินที่หวังทำไมมันไม่ได้ผิดพลาดผิดนัดเลื่อนแล้ว มันเลื่อนหมดอะ <laughs> เอาเถอะเอาที่สบายใจนะ แล้วก็แล้วแต่ใช่ไหม อยู่ที่ใจของคนเราอะ ใจคนเรามันจะ บริสุทธิ์ นะมันจะคิดนู่นคิดนี่คิดอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม ไม่รู้นะ ต่างคนต่างใจ รู้หน้าไม่รู้ใจ แต่คนที่ทำด้วยใจเนี่ยคือมันดูได้เห็นนะมันเห็นอยู่แล้วแหละ นะคุณจะรู้เองไม่ต้องใครมาสอนคุณอะไรมากมายหรอกนะ อันนี้ต่อมา ในเรื่องของการเงินคุณเนี่ยดาวศุกร์อาจจะเหนื่อยต้องอดทน นะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ช่วงนี้เพื่อนเยอะสังคมจัด นะมีเกณฑ์การติดต่อแล้วให้ระวังคำพูด ต่อมาชาวราศีพฤษภ คนราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาในเรื่องของการงานดาวพระราหูดี ราหูคุณดีแต่คุณไม่เสียนะ คนพฤษภคุณทำอะไรให้รีบทำไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจข้าราชการทหารตำรวจดวงคุณจะไปสะดุดสิ้นปี ต้นปีหน้าคุณไม่ไหนคุณไม่ดีอะแต่ในช่วงนี้คุณดี นะ ทำอะไรให้รีบๆทำของชาวราศีพฤษภ ต่อมาชาวราศีเมถุน คนราศีเมถุนเนี่ยถือว่าจังหวะชีวิตของคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับดาวพฤหัสยังเป็นวินาศ มีอุปสรรค นะครับต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนอย่า action มากนักมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังแต่คุณต้องรู้จักคิดรู้จักทำ นะครับปรับตัวให้ดีลุกมาทำงานอย่างเต็มที่ อย่าอีเหลื่อยเฉยแฉะไม่มีความรับผิดชอบอย่างนี้ใช้ไม่ได้ นะครับคืออาจารย์เนี่ยดูดวงมาเยอะหลายคนร้อยพ่อพันแม่ทุกราศี อาจารย์ดูดวงมากที่สุด และชอบจดสถิติ <laughs> เฮ้ยไอ้คนนี้มันอย่างนี้เว้ย <laughs> ดวงเนี่ย คุณหลอกอาจารย์ไม่ได้หรอกนะ แต่มันขึ้นอยู่ว่าอาจารย์จะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นนะ พูดไปแล้วก็ อะไรนะเสียอะไรเบี้ยดิ้งเสียตำลึงทองใช่ไหมพูดไปก็บางทีมันก็แล้วแต่คนนะ อันนี้ในดวงชะตาเนี่ย ดาวศุกร์คุณ นะครับดีนะเป็นเกษตรแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึง นะครับด้านการเงินการทองก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ ต่อมาชาวราศีกรกฎคนละกรกฎเนี่ยการงานคุณต้องระวังนิดหนึ่งความเสียหายนะครับความรักยังเป็นมรณะไม่ดีครับเพราะฉะนั้นโสดก็โสดไปก่อนไม่ต้องไปซีเรียสต่อสิ่งใด บางคนคุณพลาดพลั้งเผลอเลยคุณก็มีความทุกข์ นะในเรื่องของการเงินของคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาชาวราศีสิงห์คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยถือว่าจังหวะชีวิตด้านการงานเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์วันนี้อาจจะเหนื่อยแต่คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ ดาวการเงินพุธคุณวันนี้ดีครับจะได้เงินจากทางไกลครับแต่คุณอาจจะคิดมาก เรื่องเงินเรื่องทองบางคนลงทุนนู่นนี่นั่นไปเงิน feedback มาไม่ทันนะเห็นมาเยอะเลย <laughs> เขามาแล้วไม่ได้เว้ยอะไรอย่างนี้ พอทำไปแล้วทำไงเงินช็อต <laughs> เอาใจช่วย นะแหมหลายคนนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวราศีกันเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย พุธคุณวันนี้ครับ การงานคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะเพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทการเงินคุณต้องเหนื่อยในการหา นะครับแต่ชีวิตคุณเนี่ยยังไงก็ผ่านได้มีคนช่วยเหลือ นะครับแต่ให้ระวังเอกสารสัญญานะครับคดีความมันจะมีอุปสรรคต่อมาชาวราศีตุลคนตุลคุณเป็นอุดมเกณฑ์แล้ว เป็นเกษตรสามารถทำนู่นทำนี่ได้ ทำให้เต็มที่อาทิตย์พุธอยู่วินาศเนี่ยนะครับคุณมักจะพูดอะไรออกมาตรงๆ และแม่นประสบความสำเร็จและคุณจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาไม่คาดฝัน เพราะฉะนั้นนิ่งๆเข้าไว้ นะครับได้อย่างที่ยกตัวอย่างอ่ะถูกลอตเตอรี่100 ล้านก็ไม่ต้องบอกใครเท่านั้นนะ ต่อมาชาวราศี พิจิก คนราศีพิจิกเนี่ยในดวงชะตาในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับดาวที่ดีนะส่วนในเรื่องของโชคลาภและผลประโยชน์เนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะครับแต่ว่ามันเล็งราหูเนี่ยต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญารวมถึงเรื่องคดีความไม่ดี นะครับ การเงินคุณโอเคดีอยู่แล้วนะ ต่อมาชาวราศี ธนู คนราศีธนูเนี่ยจังหวะชีวิตของคุณด้านการงานเนี่ย ดาวพุธของคุณนะฮะอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างมันก็แค่ 2-3 วันใจเย็นๆอย่าใจร้อน เมื่อวานก็มีแล้ว <laughs> ฟุดฟัดฟุดทำไมอย่างงุ่นอย่างนี้นะ จะทำให้ธุรกิจไม่ทำแตกหักเลิกก็เลยทะเลาะกันอย่างนี้ฟ้องก็ฟ้องไปนะคุณอย่าใจเย็นๆ ไม่ใช้อารมณ์นะไม่ดีนะเพราะเนี่ยพูดเรื่องราหูไง มันเสียก็เสีย โกรธคือโง่โมโหคือบ้าครับ บางคนเขาเข้าใจนะ คุณเนี่ยโอ้ยยิ่งใหญ่ไม่กลัวใครลุยแม่งเลยอย่างนี้ เรียบร้อย มันก็ชิบหายสิครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาวศุกร์คุณเป็นเกษตร นะการงานเหนื่อยเขาต้องอดทนนะ ดาวพุธอาทิตย์อยู่ตรงนี้สู่พระนะครับก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ การเงิน นะดาวพระราหูคุณดีไม่เสียครับแต่ดวงดาวประจำตัวคุณเสีย นะก็ต้องขอให้คุณอดทนตั้งใจนะครับแต่คุณจะมีโชคเข้ามาอย่างไม่คาดฝันนะ ที่อาจารย์บอกว่าจำคุณจำได้ไหมเงินก้อนเลยนะ ต่อมาชาวราศีกุม คนราศีกุมเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาว อังคารคุณวันนี้ โอเคครับมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีเรื่องงานมีบริวารช่วยเสาคุณก็ไม่เสียครับแต่ดาวมันติดพิษอยู่ นะคุณก็ยังมุ่งมั่นตั้งใจที่จะหาเงินหาทอง นะครับให้ระวังคำพูดนะสำคัญเลยทุกราศีเนี่ยคุณต้องระวังนะ ต่อมาชาวราศีมีน คนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับอิทธิพลในดวงชะตาคุณด้านการงาน ดาวพฤหัสสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ การเงินได้เงิน happy <laughs> ยังมีความสุข นะโอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้ง12ราศีท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ